คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ตามนะคะ ปฏิทินเงินล้านของพ่อวันเนาะค่ะก็จะถูกนะคะถ้าตัดเลนนะคะ เพราะว่าปฏิทินนั่นเนาะค่ะ จะมีเลขห้าเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะ ถ้าท่านใดตัดเลนสองตัวเนาะค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าสำหรับเลขปฏิทินเงินล้านของพ่อวันเนาะค่ะ งวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมกลับมาไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าเลขปฏิทินนะคะ จะมีเลขตัวใดแน่นะคะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขอยู่ปฏิทินเงินล้านของพ่อวันนะคะ แอดก็จะขอขอบคุณเนาะค่ะ ทีมงานอายทรายทางอีสานใต้นะคะ คนกับสร้างนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปเนาะค่ะ มาให้แอดนะคะ ให้แอดได้นำเสนอตัวเลขแนวทาง ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคนะคะ จากปฏิทินเงินล้านของพ่อวันเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะก็มาไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขนะคะ ตัวเลขปฏิทินจะมีตัวใดแน่นะคะ ที่สำคัญเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เบิ่งเป็นแนวทางนะคะคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านคันมักคันชอบก็จั่งค่อยลงทุนเนาะค่ะ แต่ก่อนจะลงทุนก็ต้องมีสตินะคะ ค่ะก็มาไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ
มื้อนี้มาตามปฏิทินพ่อวันเงินล้านนะครับพ่อวันสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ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 
เป็นจะได้น้องวดนี้
พ่อได้ใส่อยู่
พอได้ใส่อยุติโอ้สำหรับหาแปดแปดหาก็จังว่าละเนาะหลายท่านก็สิมิโซกันนะครับผมนะครับสำหรับในงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับไปไปเมืองภาพไปเมืองปฏิทินนะครับเพราะวันปฏิทินของงวดต่อไปเดี๋ยวเอางวดต่อไปเลยเด้อครับนี่ต่อไปนี่เป็นงวดของเดือนไหนเนาะนี่เนาะนี่ครับปฏิปฏิทินเงินล้านเด้อพี่น้องนะครับปฏิทินเงินล้านของพ่อวันนะครับ ตามให้แล้วครับ ตามต่องวดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาบอกกันก่อนครับเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมานี่ครับพี่น้องใช่ไหมห้าเจ็ดแปดเลขออกห้าแปดโอ้รัฐบาลประกาศผลห้าแปดเนาะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมสำหรับแนวทางของปฏิทินเงินล้านของพ่อวันนะครับสำหรับแนวทางของงวดต่อไปนะครับสิบของงวดหนึ่งพฤษภาเนาะ
เออพฤษภา
แม่นบ่ เมษาแล้วก็เมษาแล้วพฤษภา นี่เมษาและพฤษภาเด้อพี่น้องนะครับเมษาและพฤษภานะครับสำหรับ
พฤษภาเนี่ยมัน
สิเป็นตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวอ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสำหรับ
มัน หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่งสี่หนึ่ง
เดี๋ยวสลับดึงเดือนพฤษภานี่ออกวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่หนึ่งโอ้วันที่สอง
วันที่สอง
เออ
เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยตรงกับอันนี้
วันแรงงาน
วันแรงงาน
แห่งชาติ
ครับผมสลับแนวทางของปฏิทินเงินล้านของพ่อวันนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับหนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนะครับเดี๋ยวจังใดก็
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
เดี๋ยวจะได้ก็ค่อยอันนี้นะครับเด้อสิเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาเมืองเด้อ งวดเมื่อกี้พ่อวันหมันเนี่ยเขาอยู่บ่
เออพอได้กินได้ใส่อยู่
พอได้กินได้ใส่อยู่
เออได้อยู่พอถืออยู่
ครับผมต่อเลยนะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามต่องวดเลยนะครับเด้อต่องวดเลยสำหรับปฏิทินเงินล้านของพ่อวันนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับเดี๋ยวมึงสิบปีก่อนนะครับเด้องวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับใส่ละ หกเนาะ
อืม
นี่ครับห้าเจ็ดแปดนะครับหลายท่านก็น่าสิมิโซกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับเพราะว่า ก็สิซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดนั่นสินะครับผมนะครับถ้าสิลงทุนนะครับเพราะว่างวด วันที่สิบหกนะครับ ตรงกับวันพระสิบห้าค่ำนะครับเดือนห้านะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่งพฤษภาแต่ออกวันที่สองพฤษภาเด้อนะครับผมนะครับ
ออกวันที่สองพฤษภา
ขึ้นสองค่ำเดือนหกนะครับขึ้นสองค่ำวันหกเดือนหกนะครับแล้วก็ตรงกับวันจันทร์นะครับผมนะครับขึ้นสองค่ำเดือนหกนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับสิเป็นตัวใดจังใดนะครับผมนะครับตัวเลขเดี๋ยวไอ้มินสิพาซุ่มเข้าไปเมืองเด้อนะครับซุ่มเข้าไปนะครับว่าสิเป็นตัวใดนะครับโอ้เล่นง่ายครับงวดต่อไปนะครับเฮงๆรวยๆอีกแล้วครับผม นี่พี่น้อง
อืม
บ่ยากเลยครับผมบ่ยากเลยนะครับบ่ยากเลย หนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
เออหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่สี่หนึ่งเขาจะเป็นไปได้กับหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ
อืม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ครับหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันนะครับหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันเด้อพี่น้องนะครับก็ลองมึง นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับผมสำหรับต่องวดเลยนะครับสำหรับหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนะครับรัฐบาลประกาศผลวันที่สองนะครับผมรัฐบาลประกาศผลวันที่สองนะครับคือหนึ่งสี่หนึ่งเด้อนะครับออกแล้วครับพี่น้องออกแล้วหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับยูเซนใดนะครับเด้อนะครับถ้าอยากว่าสิเติมคะแนนให้พอวันก็สามารถเติมมาได้ในเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อนะครับผมนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมหนึ่งสี่หนึ่งเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นะครับพอวันเราก็พอได้ข้อได้ครับเขาแล้วครับเนาะนะครับ ขอบคุณพอวันหลายๆนะครับเด้อนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทาง จากปฏิทินเงินล้านของพ่อวันหรือว่าตาวันนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเลขนะคะเห็นนะคะที่เห็นเป็นหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ แอดกะ จับแยกให้สองตัวเนาะค่ะก็จะได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งและหนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขันบ่มักบ่ชอบกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องนะคะก็ยังย้ำเสมอว่าเป็นสื่อกลางนะคะสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะกายท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ